สวัสดีครับผม IXQ นะครับผมและในวันนี้นะครับผมอยู่กับ
ตะวันครับ
ไอ้ มึงเสียงไม่เนี่ยไม่ได้ยิน
พ่อครับฮัลโหล
เอา
ฟุกครับ ไอ้มึงพูดชื่อมึงดิมึงพูดชื่อมึงเนี่ย
นนท์นะครับวันนี้เราอยู่กันทั้งหมด 5 คนในวันนี้ผมจะมีเกมมาให้ทุกคนเล่นนะวันนี้เกมในวันนี้นะครับผมก็จะมีชื่อว่าห้ามพูดคำบนหัวนะครับผมเกมนี้ก็ได้มาจากช่องเทพลีลานะครับ
นี่เราก็เข้ามาเนี่ย
พูดตรงๆแล้วก๊อป จริงๆเขาฮิตมาตั้งแต่เดือนที่แล้วแหละแต่ว่าแบบคือไม่มีโอกาสได้ทำสักทีโอเคก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเล่นกันเลยนะครับผมให้บอกกติกาไหม
บอกไม่รู้
กติกานะครับจะให้นั่งคุยกันทั้งหมด 5 นาที สมมุติใครพูดคำบนหัวตัวเองก็คนนั้นแพ้ไปนะครับผมส่วนใครคิวก็ได้คะแนนใครไม่ตายเลยก็ได้คะแนนตอนจบท้ายเกมแค่นั้นเองเล่น 5 ตาเล่น 5 ตาใครได้คะแนนเยอะสุดก็ชนะ
ตาชื่ออะไร
ตาชื่ออะไรของมึงนะไม่ได้ก็เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยดีกว่าโอเคไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมไปมาเริ่ม
พี่อันนี้เขาเรียกอะไร แล้วพี่ชอบกินน้ำแบบนี้
ไม่รู้
ไม่รู้เลยอ่ะ
ไม่ดื่มเหล้าอ่ะ
ไม่
แล้วพี่รู้ป่าวว่าบ้านพี่ดิวอยู่ไหน
ถามใครถามใคร
พี่ก้อง
ถามกล้อง
แล้วรู้จักโรงเรียนผมปะ
ไม่แน่ใจ
นนท์อย่างนนท์เนี่ยเรียนเก่งไหม ไม่รู้
เล็กเก่งหรอบ้านมึงอยู่มอะไรวะ
สาม
ม.3เหรอ
ใช่
รุ่นอะไร
มองหนาทำไมวะไอ้เหี้ยนึกคำไม่ออก
รุ่น รุ่น รุ่น
กูได้ จบแล้ว
เอาแกะดูแกะดู
ว้าว
ตาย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 
โคตรเก่งโคตรเก่ง
ตายแล้วคือเล่นไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ไม่ได้ไม่ได้เงียบต้องนั่งเงียบ
แล้วพี่ชอบดื่มเครื่องดื่มอะไรบ้าง
ไม่มีนะ
มีให้หน่อย
อยู่บ้านไม่กินน้ำเลยเหรอ
บ้าน
ไม่กินน้ำเหรอ
กิน
เป็นจะเข้ากินมันดื่ม
ไอเนี่ย1 ล้านบวก1 ล้านได้เท่าไหร่ อ้าว โดนแกะดู1 คิว 1 คิว นนท์อย่างนนท์นี่ฉลาดไหม เอาคิดว่าตัวเองโง่ไหมอะ ไม่
เย้
นี่
ผู้บริหารประเทศโง่ไหม ไอ้ห่าเล่นอย่างนี้โดนแดงเลยแดงไหมเนี่ย
เขารู้กันหมดแล้ว อย่างคณิตเนี่ยถ้าให้ทำโจทย์นึงเก่งไหมคิดว่าทำได้ไหม
โจทย์ระดับไหนอะ
เอาระดับมหาลัยอะไรก็ได้
โอ้ยอย่าหวังเลย
อย่าหวัง แล้วรู้เนื้อหาแบบของม.4อะไรไหมแบบเรียนเนี้ย
ก็ไปดูมาแล้ว
ไปดูมาแล้ว
ก็ไอ้นี่ไงอะไรโครงการปันความรู้ที่เราไม่ดูรอบเดียวเราไม่ดูรอบเดียวเราไม่ดูรอบเดียวเราไม่ดู
อ้าวเอาโดนเนี่ย ไม่รู้เนี่ย
อ้าว
อันไงตัดเดียว
เอาเหลือง นี่
ไอ้นนท์มึงเอาดิ
ลิงภาษาอังกฤษแปลว่าอะไรวะ
ฮะมังกี้
ถามอะไรดีวะถามอะไรดีวะไอ้เหี้ยคำแม่งยากว่ะ
ไม่รู้อ่ะมันไม่มีอะไรมา
9 8 ไม่มีอะไรแล้ว
ไม่รู้จะถามอะไรดี
คำแม่งยากว่ะ
หมดเวลาครับ
อะไรวะ
อ่ะเดี๋ยวทายคำบนหัวอานนท์คิดว่าคำอะไร
โง่ เฮ้ย
เฮ้ยเอ๊ะถูกอ่ะเอาฮะ
แล้วพี่อะแล้วพี่อะ
คิดว่าแป๊บซี่
ไม่ใช่
พี่หา
ไม่ใช่เหรอ เฮ้ยทำอะไรอ่ะถาดเหรอ
ไม่
ไม่รู้ว่าชี้ไปตรงน้ำ
ไอ้หาบก็เล่นมาตั้งเยอะ
แมสเหรอ
ก็เขาบอกว่าเวลาที่ใช้สรรพนามในการกินน้ำเขาเรียกว่าอะไร
แล้ว
ดื่มอ๋อดื่ม
แรงโลก
5 นาทีเริ่ม
อากาศตอนนี้เป็นไง ก็แบบ
มันก็ง่ายเกินบางทีอ่ะ
มองอะไร
ฮะ
มองอะไร พี่ลองมองหน้าผมเนี่ย
ทำไม
ผิวกูเป็นไงวะเพื่อน
ขาว
แล้วเวลาพี่รักใครพี่ใช้อะไรไปแบบ ให้เขา
ไม่มี
ใช้ตังค์ไง ใช้ตังค์ไง ใช้ตังค์ด้วย
ต้องสายเปย์ว่ะ
ว่าแล้ว
อุ้ย จี๊ดเลยอ่ะ
เออแม่งหมดมุกแล้วอ่ะ
จี๊ดเลยอู้ เขาไม่รัก ทำไมมันเจ็บอะไรอ่ะมันเจ็บอะไร มันเจ็บอะไรวะ พูดสิ
เอาถามเหรอ
มันเจ็บอะไรวะมาถามพี่มันเจ็บอะไรอ่ะ
โอ้ไม่รู้ หัวนมไหม
โอ้ ตะวันใส่เสื้อสีอะไรอ่ะ
เขียว
บอกเสื้อกูบอกว่าเสื้อสีอะไร ไม่ใช่ลายสีอะไร
ทุกคนแล้วเหรอครับ
พี่รู้อ่ะพี่รู้อ่ะ
แต่ละคนน่าจะรู้แล้ว
รู้คำแล้วฮะ
พี่รู้ใช่ไหม
รู้
ก็รอเวลา
ก็รอหมดเวลา1 นาทีเลย
มันยากอ่ะมันรู้แล้วอ่ะ ถามไหม
ฆ่าตัวตายไหม
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อย่ามองสิ
ฆ่าตัวตาย
ไม่เห็นก็ไม่รู้ว่าคำอะไรอ่ะของตัวเองอ่ะ
มันจะเห็นยังไงวะเนี่ย
ฆ่าตัวตายไหม
กูเสียละไม่เห็นนะไม่เห็นนะไม่เห็นนะ
ไม่เห็นอ่ะ
มึงเห็นไหมเอ้าไอ้เหี้ยเห็นไม่เห็นไม่เห็นพูดไม่เห็นไม่เห็นพูดไม่เห็นไม่เห็นพูด
อ้าว
เออ
สุดยอดนนท์
สุดยอด
ฆ่าไอ้นนท์ฆ่าไอ้นนท์ฆ่า
ไอ้นนท์ได้ ไอ้นนท์ได้ไอ้นนท์ได้
นิ่งเลยนิ่งกันเลย
เอาไอ้เหี้ยในกันหลุดอย่างเดียวในตะกาวนะ
เยอะกูเห็นละ ไม่แต่ผมรู้แล้วไงเพราะมันถามว่าสีอะไร
โอเคโอเคนะทุกคนก็น่าจะรู้แล้วหมดเวลาไว้ก่อนมันคิดว่าทำอะไร
ร้อนนะ
เฮ้ย
เวลารักเขาเราให้อะไรเขาไปอ่ะ
ให้ใจ
เออ
มาเดี๋ยวเริ่มจับเวลาไป
จับเวลา ตะวัน มึงชวนพี่แอมไปไหน ตอนเย็นอ่ะ
มันง่ายเกินโอ้
ก็ถามไปไง
อย่างภาษาอังกฤษนี่ได้ไหมเอาตอบให้ได้นะ
ตอบไม่ได้ไปตอบไม่เป็น
ฮะ
ร้านข้าวปลารัดนี่เขาเป็นไง
มึงสนใจภาษาอังกฤษกูก่อนดิ ร้านข้าวพลัดเอาเกมไวนะเกมไว
ไม่อ่ะไม่บอก
มัมแปลว่า
ไม่รู้
โอ้มึงไม่รู้อีกแล้ว มัมแปลว่า บอกน้องบอกน้องบอกน้อง
หิวข้าวแล้วกินแล้วเป็นไง กินแล้วเป็นไงอ่ะ
ก็อร่อยไงก็กินแล้วก็อร่อย
เออ พี่อร่อยไหม
ฮะ
เรามาง่วงอะไรตอน
มึงสนใจนี่เลย มึงปล่อยทิ้งเลย
อยู่บ้านกับใครมั่ง
อยู่บ้านกับ พ่อ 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 พ่อมึงบอกพ่อยังกูบอกพ่อ
ยังนี้เตะบอลนะ เตะบอลนะ
อ้าวเฮีย
ไม่แล้วเขาเตะวันไหนวันนี้ไอ้รู้คือเตะ
ดูมัน เล่นวันไหนยังไม่รู้เลย
เอาวันนี้เขาไอ้เนี่ยแมสซี่อ่ะแมสซี่อ่ะเตะ
โอ้ยลิเวอร์พูลโคตรกากผมไม่ดูหรอกเวลา
โอ้โห
คนดูไม่ต่อยกูว่าเขาเชียร์ลิเวอร์พูล
ถ่ายคลิปเสร็จไปสนามเปล่า
ไม่ไปร้อน
โมงแล้ว
ไอ้คำใหม่เหรอ
ทำใหม่เพราะว่าเมื่อกี้ผมเฉลยไป
เอาเหรอมึงก็ไม่บอกเลยคนดู ยังคิดจะเปลี่ยนก็เปลี่ยน
ก็เห็นคุยกันอยู่ มึงชอบกินน้ำอะไร ไม่ชอบกิน
มันคิดว่ามันรู้นะแต่จริงๆมันไม่ใช่เลยคำ
ฟังให้ดี
เหี้ยกูไม่วาง แล้วกูทำอะไรอยู่ ร้อยเหี้ยล้วง
ฝากใส่ไว้หน่อยใส่
เออ อะไร วางนู่น
<laughs>
ใส่ไหมใส่ไหมใส่ไหม
อ้าวเฮ้ยโดนปะเนี่ยใส่ทำไม ใส่ทำไม
เหี้ยอะไรวะเนี่ยไอ้สัส
เฮ้ย
แล้วเหลือแค่3คนแล้วล่ะ
ใช่เหลือ3คนละ
เล่นไอ้เหี้ยนั่นเลย
อย่างโค้ชนายเนี่ยรู้จักโค้ชนายไหม
อะไรวะ
เขาเป็นมวยไหนเป็นมวยอะไร
มวยเขาต้องทำอะไรมั่ง
ฟันศอก
เฮ้ยเฮ้ยไม่มีอะไรไม่มีอะไร
แล้วเขาทำอะไรมั่งเขาทำอะไรมั่ง
ฮะ
เขาทำอะไรมั่งเวลาซ้อมมวยอ่ะ
ซ้อมมวยเหรอเขาก็ร้องเลยเขาไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ยเมื่อไหร่มันจะหมดเวลาวะ
พี่กินพิซซ่ายักษ์ชอบกินพิซซ่า
ใช่
พี่ว่ามันอร่อยไหม
เขารู้แล้วมั้งเนี่ย
ก็ดีก็ดีดีดี
ดีอ่ะ
กูรู้แล้วกูรู้แล้ว
รู้ยัง
ไม่มั่นใจ
ตอนเย็นๆมึงชอบพากูไปทำอะไรวะแบบชวนในกลุ่มอ่ะ
ชวนเหรอ
โอ้ตรงตัวเกิน
โอ้มันชวนหลายอย่างนะไอเนี่ย
ไปวะล่ะเฮ้ยไปคืนนี้ไปวะล่ะ
ยังไม่ออกกำลังกายไงหลายอย่าง อ้าวเวลา
อ่ะ
ทายคำบนหัวด้วยเอาพี่ก่อนเนาะ
พี่อ่ะ
พี่ว่าอร่อย
ใช่
ถูก
มึงอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูรู้แล้วมันชวนกูคุยแต่เรื่องบอลว่ามันต้องไปเตะบอลก็เตะเฉยๆกูไม่รู้อะ
อะไรอ่ะ
ไอ้คิดว่าอะไร
กูต้องมีใครพยางค์เดียวไม่บอลก็เตะ
เอาคิดว่าไหนเอาฟันธง
เออ
เตะแล้วกัน
ดูถูก
เพราะว่าคุยเรื่องโค้ชนายเขาเตะเขาต่อยมวยไง
เดี๋ยวเทปนะเอาคิดว่าอะไรคิดว่าน้ำ ไอ้มึงถามมันตรงตัวเกินอ่ะ เกมเริ่ม ทำอะไรเมื่อกี้ คุยกล้อง
ตะวัน
อะไร
ถ้ากูจะขอยืมตังค์มึงนี่มันได้ปะวะ
กูจะฆ่ามึงอ่ะ
แค่ยืมตังค์ไม่ฆ่ากูเลยเหรอวะ
เฮ้ยแค่ยืมตังค์ฆ่าเลยเหรอถ้าเป็น
กูจะฆ่ามึงอ่ะ
เพื่อนยืมตังค์มึงโกรธป่ะเนี่ยอะ เอายืมตังค์ไม่คืนมึงโกรธป่ะ
ไม่คุยด้วย
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เอาไม่คุยก็ไม่ก็แปลว่าโกรธป่ะวะ หรือว่าน้อยใจ
ใจด้วย
เสื้อผ้ามึงใส่อะไรบ้าง
ไม่ใส่
ไม่ใส่เสื้อเลยเหรอนอนอ่ะ
ไม่ใส่
มันจะปอดจะไม่บวมเหรอ
ไม่
เอาถามก็ตอบพี่
เออไม่นี่ไม่ได้นี่ไง
ไม่ใส่เสื้อเลย
เออไม่ใส่
แล้วตอนออกมามึงใส่อะไรบ้าง
เก่งไงไอ้เหี้ย
อะไร เสื้อเสื้อเสื้อเออเรียบร้อย
อ้าวโดน มึงคิดว่ามึงฆ่าได้ไหม
ไม่รู้อ่ะ
มาดิ
พี่ประทับใจคลิปไหนที่แบบ
ทุกคลิปเลย
มีคนดูเยอะอ่ะ
ฮะ คนดูเยอะก็ส่วนคนดูเยอะคนดูเยอะก็ส่วนคนดูเยอะคนดูเยอะก็ส่วนคนดูเยอะ
เขามาดู
ไอ้เหี้ยมึงโหดจังวะไอ้ปุ๊
ไอ้ปุ๊กเอาเกิน ตะวันก็อยากมันก็อยากอ่ะ
มันง่ายแล้วมันต้องถามตรงแล้วมันก็รู้หมดอะไรอ่ะ
เอ้ยแล้วคุณไปบอกอะไรเขาทำไมอ่ะ ตายแล้วอ่ะ เฮ้ย
เอาถามดิเอาตะวันถาม
ไม่เดี๋ยวถามไม่ถามมาเดี๋ยวจะตายเองไง
ถามลองถาม
ถามว่าอะไร
นั่นดิไม่รู้มึงจะถามว่าอะไร
คำถามนี่ แล้วที่บ้านพี่อยู่กับใคร ที่บ้านพี่อยู่กับใครบ้าง
ครอบ
นี่
เป็นไงบ้างชีวิตดีไหม
ไม่ดี
ยัง กินลูกชิ้นไหมเดี๋ยวเรียก
เฮ้ย
ช่วยกันหาตังค์
เอามึงบอกมึงเดียวแกมึงให้กูหาตังค์ทำไมอ่ะ
อยากได้อะไรสิ่งที่แบบอยากได้สุดๆเลยอ่ะ
หัว อยากฆ่ามัน
ไม่สิ่งของที่อยากได้อ่ะ
ของเหรอ อยากได้ดาบตรงอะไรอยากได้ดาบตรงอะไรอยากได้ดาบตรงอะไรแบบ
นั่น
เอาไม่อยากปะ
อยากลองก็ดู
อร่อยเนี่ยสามทุกสามคิว
ไอ้เยอะเอาโหดเกิน
อยากอยู่นะ
หมดเวลา
ไม่ทิ้งด้วย
สรุปคิดว่าคำอะไรเอาฟุกก่อนดีกว่าฟุกก่อน
โกรธ
โอเคถูกคิดว่าคำอะไรเอาลองเดาดู ใครคิดว่าเขาถามมึงบ่อยๆลองแกะดูอ่ะเฉลย
อะไรวะ
คำว่าหา
ก็บอกอยู่แล้วไปหา
ไปหา
อีกเกมหนึ่งไหม
ได้
อีกเกมหนึ่งก็ได้มา
โอ้ยเกม
มาเริ่ม
มึงมีญาติกี่คน
หนู
มึงรู้ได้ไงญาติตัวเอง
นับไม่หมดไง
ก่อนหน้านี้พี่บ่นว่าอยากเล่นอะไรนะอยากทำอะไรในโทรศัพท์นะ
ยูทูบไหม
เย็นนี้เล่นอาวีกูวะ1-1อะ เล่นมา
ไอพี่เล่นแล้วพี่เล่นเกมอะไรบ้างนะ
มองมึงเล่นแค่เอาอีกเหรอ
ก็ตอนแรกก็เล่นบล็อกแทงก็เล่นบล็อกแทงก็เล่นบล็อกแทงกัน
อ้าว
ใช่
ได้
กินข้าวปะ
ยัง
เออ
มันไม่หิว
มันไม่หิวเหรอ
แล้วหิวทำอะไร
นอน
หิวนอน
พักดีกว่ามันเปลืองพลังงานอะไรเงี้ยเออ
ทำแค่อะไรผมเมื่อกี้
มึงก็ถามตรงเกินเคยโดนครูตีปะ
ไม่เคย
แล้วเคยโดนครูตีปะ
เคย
เอ้าครูไม่ดุอ่ะ
ครูประจำชั้นชื่ออะไรนะ
ไม่รู้ไอ้เหี้ยจำไม่ได้
เอ้าเคยโดนครูตีปะ
เคย
เคยเหรอเอ้าทำไมโดนครูตี
พี่สอบเข้ามาสี่แล้วนี่
ใช่
แล้วเขากินเลี้ยงอะไรนะ
ไม่มี
เห็นพี่ถ่ายคลิปอะไรนะ
อ๋อไอ้นี่ก็กับแม่ไง
อะไรอะ
ทำตำไทยเออ
ตำแล้วก็ไปวางไว้อะนะ
ใช่
แล้วไม่กินเหรอ
ไม่
เออ
ไอ้นั่นไอ้นั่นไอ้คลิปอะไรวะไอ้นั่นคลิปอะไรวะ
ฮะฉลองเข้าสอบเข้ามาสี่ รู้แล้ว
คำซ้ำแล้วคนซ้ำอ่ะ
คุณทำอะไรเลย
เหี้ยเดี๋ยวเข้าตัวเอง
ไม่ใช่คำนะไอ้ฟุ๊ก
เออไม่เชื่อ
วัน
อยู่นี่ไง
ว่าไงเพื่อน
พูดเขาว่าแก้มน้องนางเลย
ฮะ
พูดเขาว่าแก้มน้องนางเลย
พูด
มันต้องมีอะไรแปลกๆก่อน
ไม่ถามเฉย
ร้องเพลงต้องบอกให้มันร้องเพลง
เออมึงร้องเพลงนี้
แล้วมันก็จะบอกไม่รู้
เออ
ยากแล้วล่ะ
ยากแล้วอ่ะ
รู้ว่ามึงรู้ยัง
น่ะทุกคนมันรู้หมดแล้วอ่ะจริงนะ หมดเวลาแล้ว เดี๋ยวได้ทายคำมุมหัว เอาพี่ก่อนดีกว่าพี่รู้แน่นอน100%กิน
กูคำว่าอะไรวะ เจ็บ
เจ็บเหรอไม่ใช่
เขาว่าญาติป่ะผมถามว่าญาติ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
แกะเลยแกะกันเลยแกะกันเลยไม่คงไม่รู้กันแล้วล่ะ ตี เดี๋ยวเราจะสรุปคะแนนนะว่าใครเป็นที่หนึ่งและใครเป็นที่โหลนะจ๊ะ
ฮีโร่
ล่ะ
ลองดู
ที่โหลอ่ะ
โอเค
ที่รู้มี5คะแนนเหรอครับ
นี่ ได้แค่5คะแนนแต่ไม่มีอะไรเพิ่มแล้วไป โอเคก็คลิปนี้จบเป็นที่เรียบร้อยนะผมถ้าเกิดทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง IXQ ให้ด้วยนะครับโอเคก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ